มันเริ่จก happiness พอเจอที่เด่นเป็นเจีกงร้องทีเด่นอีสั e ย์ม t นนี่พอเป็นเัีนงไหนอีสังสไม่ทีแล้วนะ happiness เป็นไงแค่เอาอันไหนมาหลักนี้สอกค professor ที่จานทรมฮาร์เบร์ business school นี่ย professor Arthur Brooks เนี่ยมันว่าจรคงอ happiness นี่มีสามกล Three components happiness. มีสามกล p ่มกลุ s มแรกสุดเนะี่ยเป็น enjoyment เอาความมันลั Enjoy ่ enjoyment เฮียงของชื่อใจใจเขาเฮียงของจว่แต่อันซ้ำ satisfaction เนะี่ยก็เฮียรเอาขอขันใจอันนี้ก็เป็นกิบหนึ่งของ happiness อันลึ้งซ่อนเป็นอีกอันหนึ่นง meaning ให้ยสังก bon. so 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 ัม่ดีป่องดูเขาว่าหันม่ดีป่องว่าเฮียเดียวหันว่าม่ดีป่องหันว่ามีความหมายว่าเป็นเช่นไหนแน่มันกว้าไกลและเขาหาในเขาได้หาอีกกว่ากลุ่มหาอีกใช่ไหมกลุ่มหา excitement ไงเขาเดิมหานัอ่า happiness เลยก็เหมือนกับ happiness ตั้ง excitement มันยากันยิ่งหมดยากันยังหมดอะไรเป็นอันนหึ่ง องไอ้ใช่ท e ไมเนี่ h ั p p i n e s s เสเหมือนกันแน่นักปอบขาอันขาดเดียไม่ผ่านมันขึ้นปิดไม่แผ่นได้ก็มีเียวในบ้านเนี่ยเพ้ยวไม่มี่ติมย่านเนี่ยขเดียม่ลงหูดิตาไม่แน,น,น,น่นั้นนักปอบนั่นไอขาหาลองอธิสุข,ขารังโปกะสุขะสุข,ข,าสข,ขาสีอันนั้นหอ,อนตั้งสองอัน,นมาคว เดวิดแบ็กเนอร์เนี่ยมันมันเป็นคนคนสร้างรายการในทีวีสีสัในใีญ่คนหนึ่งเขาเดินหนีในใดสร้างรายการเกี่ยวกับ happiness แต่ดเดี๋ยวเขาบอกว่าแ p ปปี้ s นในพื้นฐานสมลุยสัน h e Red Hill of อ่ะอด e r เ humility humility และยงดูเ o r e p u o เป็นยาแรงว่ะเพราะเป็นความบันก็ซีค่าเนี่ยเป็นยาคงอันใครกินก็เลไรกินเป็นยาคมอันคิดแต่กลางแต่ r e p u m i l i t y humility เนี่ยมีนิวอัตาเมื่อเขาเรียกแน่ยเขาเเหตุอันนั้นจ้เหตุห้อหมอน จังไหนดังมดกัมเพาในโลกาในทะี่คัดใจให้เธอมันเปลีนนัน้นเป็นในได้แค่เปลี่ยนเปลงในะมีใจเช่นไหนมีใจเช่นไหนกน็ในรองทุกข์ขนะันอันวนวนรองอมีฝันลหลายๆมีอันคล้ายขื่นกน็ในแรกเพลอชิมิลิขีในเะพราะเป็นความในพุทธศานส,นสนานได้ว่าเอายอมคาว่ามีทุกข์ขันจัน มันเด่ล่นะ everybody has suffering ผบผบก,ก็มีปัญหาผบก,ก็มีทุกข์เพราะว่าเขาหันไว้เองเนั่ยนะเนะมื่อเขามีปัญหาเมื่อเขามีทุกข์เนะี่ยอืมเอาให้เป็นเก่าเนี่ยนะมันแสดงมีเขาใหนนะ้ส่เนี่ยแล้วนี่เขาบอกปัญหขาของเข์มันเด่ล่ะลองเรียเพลนะ่นเนี่ยหันอุปมาเนะี่ยเป็นตัวอย่างเป็นอย่างเนะนี่ยคนคนหนึ่งอา่ามันเป็นโรคมะเร็งเป็น cancer เป็นแข่เ่มัน,นํำลรรู้ป,ปับอันอพร้รอมจะหาบเนะเฮเลอเปลี่ยนมเลงก็มันยังม่ทีพอมันู้เนีนยมันก็หารดีพอมันอีสังก็ว่าาหาไม่ดีพอนมันทำอะไรไงมันอยู่อะไไงวังไว้วัง,วงจากยะไไงมันเดียนะพรเดียนั่นนี่ยเนะขาเดลองถามมันเดินทอร์วิวมันว่า happiness မလေးဆက်မှတ်လာတိ3ဟာဟောเอาเอาတွဲစံနှန်းလတ်နဲ့ပေါ်ရောက်ဟောစံတန်း